สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขูทุกคนครับผม เข้ากันเช้านี้ก็อยู่ให้อยู่หน้าให้เจ้า ข้ามมือม่วง ม่วงสุกหล่นเต็มพี่น้อง ว่านกัน ลงไถ กระไถได้หลายเติบแล้วครับผม แต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายคลิปดอกเพราะว่า มันยาก บ่มีคนถ่ายให้ก็ยาก ก็เลยบ่ได้ถ่าย ก็ได้ไถ ไถในช่วงหน้าลึกครับผม อู้เราไถมาตั้งแต่ฟังเงิน ฟังเสียงหน้าผม พอทางนี้ เดี๋ยวช่วง หน้าโน่นครับผม หน้าดินทราย แล้ววันนี้ก็พาไปเบิ่งผลไม้ครับผมผลไม้ป่า เพราะว่าก็เริ่มเริ่มเริ่มสุกแล้วพี่น้อง ก็เริ่มสุกแล้วจุปูแล้วครับผม ไปครับผม ว่านเขาเจ้าก็มาแย่มดแดง แย่ไข่มดแดง อันนี้ คนนี่เต็มเลยสุกแดงเต็มเลยนกกินเมื่อ นี่รสชาติสิออก หวานฝาดๆครับผมนี่ มันแดงๆแต่ผมก็บ่กล้าบ่กล้ากินหลายดอก เพราะว่าบ่เคยกิน ก็ บ่ฮู้จักนำว่า เป็นนั่น เป็นผลไม้อิหยัง บ่ฮู้จักชื่อนะพี่น้อง ที่ผมกินอยู่ทางพี่ที่เคยถ่ายคลิปลงเหรอครับผม โอ้ดกคักแต่ว่า อันนี้ยังบ่ทันสุก ดอกมือจะหน่อยนะครับผม นี่พี่น้อง ต่ำๆ นี่ครับผม นี่เริ่มสุกแล้วพี่น้องนี่ ผลไม้ป่าเริ่มสุกแล้ว รสชาติเขาสิ ผมลองกินเมื่อวานนี่แซ่บครับผม ลายไอ้ลายแต่หวาน บ่ค่อยสุกปานใด บีบเลยครับผม ส่วนหลายเขาจะออกหวานๆ แซ่บ บ่ค่อยสุก เริ่มเริ่มเริ่มไงแล้ว ผลไม้ป่าหากินยากปีนี้ดกคัก ถ้าได้กินแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเข้าปากเรา บ่อยากคายหอนเม็ด อยากกินทั้งเม็ดเลยนี่ เหลืองสุกแล้ว เริ่มสุกแล้วครับผม เริ่มสุกแล้วแต่ยังไม่ทันหลายปานใด โอ้ยบ่ค่อยสบายพี่น้อง ไข้หวัด ปวดหัวหมดคืนเลยเมื่อคืน มัก เพียงเดียวครับผมนี่เนื้อเนื้อเขาหน่อยโพด ถ้ากินก็กินทั้งเม็ดเลยครับผม ถ้าเข้าปากแล้วบ่อยากคายพุ่นล่ะ หวาน หวานเปรี้ยวน้อยๆ ก็บ่อยากคายเม็ด แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ อยากให้ได้กินน้ำมึงเด้อ โอ้ยรส ครับผมพี่น้องคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม ขอบคุณหลายเด้อครับที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ครับผม ขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ โอ้ย อ่อนต้อน อ่อนต้อนอ่อนต้อนดูครับ